สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์ วันนี้เป็นคลิปสาระสั้นๆ ง่ายๆครับ กับหัวข้อการดูเมนบอร์ดของเรานะว่าสามารถใส่ CPU รุ่นไหนได้บ้าง สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับตัวเมนบอร์ดของเรานะครับสองอย่างง่ายๆ ก็คือ ยี่ห้อและรุ่นนะครับใช้ยี่ห้ออะไรอยู่รุ่นไหนอยู่ พอเรารู้แล้วขั้นตอนต่อมาครับเข้า Google เลยครับ เอายี่ห้อและรุ่นนี้ใส่ไปใน Google สมมุติว่าวันนี้ผมจะหา ASUS อันนี้ก็แล้วกันนะมันขึ้นมาพอดี ASUS P8Z77-V เรามาดูที่ลิงก์ต่างๆนะครับ ดูที่มันเป็นเว็บ asus.com ตรงๆเลยนะครับ หรือว่าเป็นยี่ห้อ Gigabyte MSI อะไรพวกนี้ตรงๆเลยนะครับ เราไม่เข้าพวกที่ว่าเป็นเว็บรีวิวอย่างเช่น Tech Power Up Hardware Secret อะไรพวกนี้เราไม่เข้านะครับ เราเข้าเว็บตรงๆเลย กดเข้าไปครับ ทีนี้เราไปดูตรงที่เขียนว่า support นะครับ หรือว่าสนับสนุนแล้วแต่ภาษาเครื่องนะครับ support ทีนี้เรามาดูนี่ครับ CPU support นี่ครับ CPU ที่เมนบอร์ด ASUS P8Z77V ตัวเนี้ยสามารถใส่ได้ก็คือพวกนี้นะครับเนี่ย Celeron i3 i5 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือถ้าคุณมีเมนบอร์ดตัวนี้ คุณซื้อ CPU ตามตารางนี้เอามาใส่ด้วยกันมันใช้ได้แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับมาดูอีกสักรุ่นหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาเป็น Gigabyte บ้างเข้า Google อีกรอบหนึ่งพิมพ์ไป Gigabyte อันนี้มันขึ้นมาพอดี 990 FXA UD3 ผมจะดูรุ่นนี้นะครับ ก็เข้าไปดูเว็บที่ว่ามันเป็น Gigabyte ตรงๆเลยนะครับ กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Support นะครับ เหมือนกับ ASUS เลย ชื่อมันจะอาจจะแตกต่างกันนิดๆ ลองกดเข้าไปหาดูนะครับ แล้วก็ไปดูนี่ครับ CPU Support List กดเข้าไปครับ มาแล้วนะครับ Gigabyte ตัวนี้สามารถใส่ CPU นี่ AMD FX 4001 8001 อะไรใส่ได้ตามนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ facebook.com/lefisheaven หรือว่าทาง Channel YouTube นี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ